สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ การงานอาชีพนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนเรื่องการแต่งกายด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาทบทวนการแต่งกายของนักเรียนกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เด็กๆขึ้นป .หนึ่ง แล้วนะคะ ต้องฝึกการแต่งกายด้วยตนเอง อ่า ก่อนที่เราจะต้องแต่งกายนะคะอ่าสิ่งสำคัญนะคะคือเราต้องแปรงฟันอาบน้ำใช่ อ่า ภาพนี้เป็นการแปรงฟันล้างหน้า นะคะ ต่อมาเป็นการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้ว ทุกครั้งหลังการอาบน้ำนะคะ เราต้องเช็ดผม ถ้าเราสระผมนะคะ เรา ในเมื่อเราอาบน้ำแปรงฟันเช็ดตัวให้แห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนการแต่งตัวของเรานะคะจะมีดังนี้ หนึ่ง สวมชุดชั้นในให้เรียบร้อย สาม ค่ะ สวมกางเกงหรือกระโปรงนะคะ ถ้ามีซิปก็ต้องรูดซิปอย่างเบามือ หรือติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ สี่ ค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการแต่งกายด้วยตนเองกันนะคะ การแต่งกายก็มีประโยชน์นะคะเด็กๆ หนึ่ง ช่วยฝึกช่วยเหลือตนเองอ่าเรานะคะต้อง มาดูแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันไม่เยอะค่ะนักเรียนไปชมได้เลยค่ะ อ่านะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ให้นักเรียนนะคะดูภาพนะคะ เครื่องแต่งกาย มันจะมีหมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ อ่าหนึ่ง สอง อ่าหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นอ่าชุดเดรสนะคะ สองจะเป็นเสื้อนักเรียน สามจะเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ สี่หมวก ห้ารองเท้า หกกระโปรงนักเรียน เจ็ดอ่ารองเท้านะคะอ่า แปด ก็จะเป็นรองเท้าเออขอโทษค่ะกางเกงกางเกงนะคะ กางเกงใส่ไปไหนไปเที่ยว เก้าหมวกสิบ เป็นกางเกงนักเรียน สิบเอ็ดก็จะเป็นเสื้อนักเรียนผู้หญิง อ่านักเรียนดู หมายเลขนะคะเอาหมายเลข ใต้ภาพนะคะใต้เครื่องแต่งกายนะคะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ ไปทำอะไรอ่าไปดูอีกหน้าหนึ่ง อ่ามา มาช่วยเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะแต่งกายนะคะให้เหมาะสมนะคะเรามาออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของเด็กผู้ชายและผู้หญิงกันนะคะโดยนำหมายเลขเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะเติมเติมที่ไหน เติมไปที่ก้อนเมฆค่ะเนี่ยก้อนเมฆ อ่ะเติมอ่ะหมายเลขนี้เขาชี้บนศีรษะเขาน่าจะ อ่ะจะต้องเป็นหมายเลขอะไร อ่าหมายเลขที่สอง อ่าใส่ตรงนี้อวัยวะตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเสื้ออ่าเสื้อแบบไหน อ่า หมายเลขต่อมาที่ก้อนเมฆอ่าเขาใส่กางเกงในเรียบร้อยแล้วชุดชั้นในแล้วอ่าตรงนี้จะเป็นกางเกงแบบไหนหมายเลขถัดมาตรงนี้จะต้องเป็นรองเท้าอ่าดูให้ดีนะคะมันจะมีทั้งรองเท้าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ต่อมา ผู้หญิงอ่าเขาหมายเลขตรงนี้ก็จะเป็นก้อนเมฆเหมือนกัน อ่ะบนศีรษะเหมือนกันขอโทษค่ะอ่าไปดูภาพและนำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ อ่าชุดชั้นในเขาก็ใส่เรียบร้อยแล้วอ่าเติมภาพ หมายเลขต่อมาน่าจะเป็นเสื้อแบบไหน อ่าหมายเลขต่อมาน่าจะเป็น ชุดหรือว่ากระโปรง นักเรียนอ่านักเรียนพิจารณาเอา อ่าหมายเลขต่อมาก็จะเป็นรองเท้าจะเป็นรองเท้าคู่ไหนเลือกดีๆนะคะ อ่าและนักเรียนตอบคำถามโดยทำเครื่องหมายถูกลงไปหน้า อ่าลงไปในหัวใจ อ่าชุดนี้เป็นชุดอะไร ชุดนักเรียนหรือว่าชุดไปเที่ยว อ่าจะใส่ชุดนี้ไปไหนอ่าไปโรงเรียนหรือว่าไปเที่ยวไม่ยากใช่ไหมคะ อ่ายังไม่หมดนะคะ หน้ายี่สิบแปด อ่าให้นักเรียนระบายสีนะคะ อ่าระบายสีสีอะไรก็ได้อ่าลงไปใน อ่า บอลลูนข้างล่างนะคะ อ่าตรงนี้ อ่าข้อความที่เป็นประโยชน์ของการแต่งกาย อ่าคุณครูกล่าวให้ฟังแล้วหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ฝึกช่วยเหลือตนเองใช่ไม่ใช่ถ้าใช่ก็ระบายสีนะคะระบายที่ อ่าบริเวณ อ่ะบอลลูนที่นั่งของบอลลูนตรงนี้นะคะ ต่อมา สอง ป้องกันการเกิดโรคติดต่อ อ่าใช่ไม่ใช่ สาม เกิดความ ภูมิใจในตนเองใช่ไม่ใช่ สี่ แต่งกายได้ตามความต้องการใช่ไม่ใช่ ห้า ฝึกความรับผิดชอบ หก ฝึกให้เป็นคนประหยัดอดออม เจ็ด ได้ออกกำลังกาย แปด ประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เก้า ประหยัด เวลาในการแต่งกาย สิบ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง อ่า มีข้อที่ถูกต้อง อ่า แค่ สี่ข้อนะคะ นักเรียนดูให้ดีๆนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งไลน์นะคะ ถ่ายรูปชัดๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ในการถ่ายภาพคุณครูจะได้ตรวจได้สะดวกและก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ